เคยมีสุขกันไหม มีเคยมีทุกข์ไหมมีมีใครสุขแล้วสุขถาวรแล้วไม่ดับมีไหมไม่มีเห็นไหมสุขดับเวลาสุขดับไปแล้วโยมตายไปพร้อมสุขไหม ไม่ยังนั่งอยู่ทุกคนใช่ไหมแต่สุขก็ดับไปหลายรอบแล้วนะทุกข์ก็ดับไปหลายรอบแต่โยมไม่ได้ตายไปตามมันจริงไหมนั่นแหละมันไม่ใช่ของเรา แต่เวลาคนไปสำคัญผิดคิดว่าทุกข์เป็นเราเลยไปโดดตึกฆ่าตัวตายไง โง่ไหม โง่เพราะไม่รู้คำพระพุทธเจ้า ก็เลยขาดปัญญาใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย และพอหลงว่าสุขเป็นเราก็เลย แสวงหาสุขเกินประมาณ ฆ่าเขาแล้วเพื่อความสุขก็เอาขโมยเพื่อความสุขก็เอาจริงไหมการผิดศีลธรรมจึงเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าหลงยึดในความสุขอืมดังนั้นสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสุขที่ควรกลัว อย่าเสพมากอย่าเจริญมากควรกลัว สุขที่ไม่ควรกลัวคืออะไรสุขอันเกิดจาก เนกขัมมะคือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน สุขอันเกิดจากสมาธิไม่ควรกลัว